Like a Hellcat.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง RHC STUDIO กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้นะครับเห็นหน้ากล้องนี่ครับ ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าผมทำอะไรผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นแก้วน้ำสปันจ์บ๊อบนั่นเองนะครับผมก็ห่างหายไปกับช่วงรีวิวของนะผมเนื่องจากช่วงนี้นะผมเนี่ยก็ค่อนข้างติดเกม FIFA 20 มากนะครับผมแล้วก็ ช่วงนี้เรียนนี่ ก็มีงานเยอะมากนะผมก็คงอยู่ม.3 แล้วนะผมก็งานก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะผมก็ขออภัยกันด้วยนะผมถ้าผมไม่มีเวลาอัดคลิปเลยนะผมก็โอเคนะก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวสปันจ์บ๊อบกันนะผมเป็นแก้ว คือเซตนี้มันมี3อันนะผม อันนี้ก็เป็นป้าสปันจ์บ๊อบสปันจ์บ๊อบแล้วก็แพทริกนะผมก็ความจริงผมมีแก้วน้ำ เอ้ยทุยไม่ใช่ ความจริงผมก็มีถังป๊อปคอร์นสปันจ์บ๊อบนะผมแต่ว่าตอนนี้ก็เอาไปซักผ้าแล้วนะผมก็ขออภัยด้วยนะผมโอเคครับก็ ถ้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมโอเคแล้วก็ตัวแรกผมจะรีวิวนะผมก็คือสปันจ์บ๊อบนั่นเองครับผมโอเคครับอันนี้ผมเปิดแฟลชนิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ 17 โมงแล้วนะผมก็เริ่มใกล้จะมืดแล้วแถวบ้านผมนะ โอเคครับก็เนี่ยนะผมสปันจ์บ๊อบครับก็อันนี้น่ารักมากเลยนะผมดูตาเดี๋ยวครับเขาทำออกมานี่เหมือนในการ์ตูนมากนะผมโอเคก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพในการ์ตูนให้แล้วกันผมฝั่งนี้ครับ โอเคครับก็ เนี่ยก็เป็นอย่างนี้เลยนะผม อันนี้เป็นมือนะครับผมโอเค ไปขอไป มดมา ก็นะผม เป็นอย่างนี้เลยนะผมนี่ ตัวนี้ก็จะมีเป็น โรงหนังนะผมเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะตรงนี้นะอาจจะมองไม่เห็นกันนะผมก็เห็นรูตรงนี้ผมอันนี้เป็นรู ใส่หลอดนะครับผมนี่ คือหลอดที่ผมก็มีแหละแต่ว่าผมเก็บ ไปไว้ตัวไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเพราะว่า อันนี้ก็ซื้อมาหลายวันแล้วนะผมก็ ประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนนะผม ที่ผมไม่ได้รีวิวเพราะว่าช่วง2 สัปดาห์นั้นนะผมมีสอบครับแล้วก็แทบไม่มีเวลาว่างเลยนะผมก็ เนี่ยเขาทำมาได้สวยมากเลยนะผมก็ไปซื้อกันได้นะผมก็ มันน่าจะ ไม่หมดเขตแล้วผม เนี่ยตัวนี้ก็เป็นฟันนะผม2ซี่ครับสปันจ์บ๊อบคือในเรื่องได้เป็นตัวฟองน้ำนะผม โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะผมโอเคนะผมก็ตัวต่อไปนี่ก็จะเป็นแพทริกนั่นเองนะผมตัวนี้นี่ก็ผมชอบมากเลยนะดูดิ คือมันอ้วนนะผมแล้วก็เป็นตัวที่เป็นเพื่อนกับสปันจ์บ๊อบนะผมก็โอเคเดี๋ยวมีรูปให้ผม ก็นะตรงตัวนี้นี่ข้อเสียคือมีสี เลอะอยู่นิดนึงนะผมแต่ว่าอันนี้ที่มันเลอะเนี่ยผมน่าจะทำเลอะเองนะผมเพราะซื้อมานานหลายวันแล้วก็ ก็เล่นบ้างย้ายที่บ้างจนมันเลอะไปเองนะผมก็ดูว่าเสื้อได้เป็นสีเขียวนะผมแล้วก็มีเนคไทสีฟ้านะกางเกงก็เป็นสี ม่วงนะผม แล้วก็ส่วนหน้าที่เขาทำมาได้ดีมากผมตัวนี้ก็เป็นรูเหมือนกับสปอนบ๊อบนะผมก็เป็น ข้างในในความจริงมันจะเป็นน้ำโค้กอะไรพวกนี้นะผม ตัวนี้ก็เป็นหลอดเอาไปดูดครับแต่ว่าหลอดที่ผมไม่ได้หยิบมาด้วยขออภัยนะผม ก็ตัวจะเป็นสีชมพูเลยนะผมแล้วก็หัวก็จะมี หัวก็เป็นแบบนี้เลยนะผม ฟันมีอันนี้มีฟันซี่เดียวนะผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันเลยนะผม โอเคนะผมอันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นบ้านของสปอนบ๊อบนั่นเองนะผมในเรื่องนะโอเคก็ ในบ้านสปอนบ๊อบนี่คือเป็นแบบนี้นะผมโอเคครับก็ ข้างหน้านี่ อันนี้จะเป็นประตูคล้ายๆกับประตู แบบ พวกเรืออะไรพวกนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นรูนะ เอ้ยอันนี้ผมชอบไหมนะ อันนี้มันทำคล้ายๆกับเรือนะผมส่วนแต่ว่าบ้านก็เป็นสับปะรดนะผมนี่ สับปะรดนี่มันของจริงมากเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นถังนะผมโอ้ยอันนี้ เลอะนิดนึงนะพี่เห็นไหม ในก็อาจจะไม่เห็นนะแต่ว่าข้างล่างนี่มันเลอะอยู่นิดนึงนะเพราะว่าย้ายที่บ่อยนะ อันนี้สวยมากเลยผมส่วนอันนี้ก็มีรูเหมือนกันครับนี่ อันนี้ต้องถอดตัวนี้ออกนะแต่ว่าตัวนี้ผมขี้เกียจถอดมันถอดยาก ถอดยากใส่ยากมาก อันนี้ก็เป็นประตูคล้ายๆกับพวกเรือแล้วพวกนี้คล้ายๆกับพวกเรือยอชต์เรือยำลำใหญ่ๆพวกนี้ครับ มันจะมีประตูแบบนี้แล้วก็หน้าต่างแบบนี้นะผม เอ้ยอันนี้ผมว่าก็สวยดีเหมือนกันนะผม โอเคนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใต้คลิปนี้ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ผมต้องขอชี้แจง ตรงนี้เลยนะผมว่าช่วงนี้นะผมอาจจะไม่มีเวลาอัดคลิปหรือว่าลงคลิปมากเท่าไหร่นะผมเพราะว่าช่วงนี้ผมขึ้นม.3 แล้วนั่นเองนะผมก็เลยต้องรับผิดชอบงาน ต่างๆในโรงเรียนมากขึ้นนะผมแล้วก็บวกกับว่า ช่วงนี้นะครับผม เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างอัดคลิปเลยนะผมก็ขออภัยด้วยนะถ้าผมหายไปนานนะผมโอเคครับก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม IG ของผมนะผมก็ฝากติดตามด้วยนะผมชื่อ IG ผมก็ RHC STUDIO_Youtuber นะผมก็เดี๋ยวผมจะให้ IG ผมไว้ใต้คลิปนี้เลยนะผมสำหรับวันนี้นะผม ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม บาย